สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ ฮะ นี่เฮ็ดคลิปหนึ่งก่อน ตอนนี้อยู่กับน้องโอปอนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้ดีใจใหญ่เลยพี่ตันมาหา ดีใจใหญ่เลยพี่ตันมาหา มีเพื่อนเล่นแล้ว อ้าว เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะไปอีกแล้ว เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้โอปอดีใจใหญ่เลยนะคะพี่ซันมาเล่น อ๋อก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งชนเหล็ก โอ้ยวิ่งชนเหล็ก <laughs> เอา อยากเล่นกับพี่สั้นเนาะ อันนั้นนั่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 นกล้าเล่นแต่ข้างนอกนะคะ ถ้าอยู่ข้างในโดนน้องโอปอเตะแน่ๆ โอ้สัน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 เจ้าย่นของเรานะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าย่นเออสั้นสั้น <laughs> อยากขี่คอไหม สั้นอยากขี่คอโอปอไหม อยากขึ้นขี่คอโอปอไหม ไม่ ทำไมอะลูก
วิ่ง
อะไรนะ
เขาวิ่ง
โอ้เดี๋ยวพาวิ่ง ดูโอปอจะทำยังไงอ่ะดูโอปอจะทำยังไง โอปอจะทำไงเนาะพี่สันขึ้นแล้วปีนขึ้นแล้ว เออไม่กล้าเว้ยไม่กล้าเว้ยหนีแล้วหนีแล้ว สันไปแล้วสันไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้ว ดูน้องจะปีนด้วยไหม ดูโอปอจะปีนด้วยไหมโอปอปีนไปหาแล้ว ซันโอปอปีนไปหาซันแล้วอะ โอ้อยากเล่นกับน้องซันแน่ๆเลย โอปออยากเล่นกับพี่ซันนะคะ อ่ะปีนดูอ่ะปีน โวยวายแล้วโวยวายแล้ว โวยวายแล้วโวยวายแล้ว <laughs> เตะคอกแล้วโวยวายแล้วไปเล่นกับพี่ซันไปไป ไปเล่นกับพี่ซันไปไป ไป ไปเล่นกับพี่ซันพี่ซันปีนแล้วหนุนโอ้ เอาปีนไปมา <laughs> ไป ไปปีนเล่นกับพี่ซันไป ซันอยู่สูงไงลูก ก็ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> อะไรเต้นอะไรนั่นโอ้ยเต้นลูดเสา ลูดเสาลูดเสา อ่ะเรียกปอมาแล้วเรียกปอมาแล้ว ปอมาเล่นกับพี่ซันแล้วปอแล้ว โอปอ ย่าน้องไข่มุกคือเยอะแท้ ย่าน้องไข่มุกคือเยอะแท้ ไข่มุก ไข่มุก
ไป ไปนี่เลย ไปไว้ห้องของมันเหมือนกันก่อน ให้มันได้ก่อนจ้ะเอามารุ่นนึงก่อนเดี๋ยวมันจะเอาแล้ว
ในควานของน้องไข่มุกนะคะ
ไปนะเจ้า
ไข่มุกเล่นกับน้องซันแล้วนะคะตอนนี้
บอกพ่อเอาเลย
<laughs> เอา
หลังเลย
ไปยังไหน
ผมมาใส่ขนาดไปไปการดิ
ซันซันดูไข่มุกเล่นด้วยแล้วซันแล้ว
เห็นไปด้วยเด้อ
ฮะ ขั้นใด
ไปกลับกับแม่เด้อ
ไม่ต้องปิดหรอกน้องซัน ดูไข่มุกอยากเล่นกับน้องซันกันนะเนี่ยไข่มุกก็ไม่มีเพื่อน ซันมาแล้วซัน ซันไข่มุกมาแล้วล่ะ
จะเป็นช้างเหรอ
หญ้าน้องไข่มุกเยอะมากเลยนะคะพ่อควานเขาเลี้ยงดีเนาะ เฮ้ย เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากใครนะเสียงเจ้าย่น เตะคอกเอ้ยเรียกร้องความสนใจ พอดีพี่ซันก็มาเล่นกับน้องไข่มุกนะคะเรียกร้องความสนใจ ไปวิ่งวิ่ง <laughs> โอ้ย่นไอ้ย่นเอาสู้เขาสู้เขาย่นเอาลดหุ่นหน่อยลดหุ่นหน่อย
ไอ้ซันนี่โลกไอ้ซันเลยเป็นช้างแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อกี้เรียกร้องความสนใจ เล่นกับน้องไข่มุก อ่ะปีนดูดิไข่มุกไอโอปอจะยืนไหม เอาทำไงจะได้เล่นกับพี่ซันล่ะทีนี้ เอา เฮ้เฮ้ อะไร ซิปไม่ได้รูดโอ้ย โอ้ยไม่ใช่เห็นหำหน่อยหรอโอ้ ซิปไม่ได้รูดนี่ ฮะ อันนั้นนั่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 น <laughs> ซิปไม่ได้รูดเนาะโอปอเห็นแล้วนี่ซิปไม่ได้รูดนี่โอ้
โอ้โหมันดีใจเลยมันได้เห็นสามเส้น
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว น้องดีใจนะน้องเห็นน้องซันนะคะ โอ้ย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  โอปอทำอะไรโอปอ เอาเอา ฮะ โอ้ยช้างเขาเล่นกัน <laughs> โอ้ยอาหารแม่ อาหารแม่ไพลิน เอาเล่นใหญ่เลย เอาเล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่เลย โอปอไปเล่นกับพี่ซันปะไปเล่นกับพี่ซันไปลูกปะ ไปเล่นกับพี่ซันปะ ไปหาพี่ซันนะ พี่ซันยืนอยู่พี่ซันยืนสูงด้วย โอ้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  ระวังร่วงนะลูกระวังตกนะ ปั๊บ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  ดูน้องไข่มุกน้องไข่มุก ระวังตกนะลูกระวังตกนะโอปอวิ่งมาตกใจตกเลยนะเนี่ย ฮะ กระโดดลงเหรอทันไหม โอ้ย เออเฮ้ย หมันเคี้ยวโอปอว่ะ
นั่งเล่นนม
ฮะ โอ้โอปอก็มีนมตัวเนาะ ซันยังมีนมเลย มาหาแล้วเนี่ย เตะเลย โอ้ อย่าเตะคอกโอปอไม่เอา เตะทำไมเนี่ย นะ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  ก็จะมีน้องช้างนะคะหลายๆเชือกนะคะน่ารักน่ารัก อันนี้น้องไข่มุกนะคะน้องไข่มุก ตัวดำเมี่ยมเลย ไข่มุก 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 ไอ้ยะยืนโชว์ยืนโชว์อยากออกมาเล่นอะดินะเดี๋ยวตกไม่ต้องมา ดูดิดูปีนจะออกมาเนี่ยนะ ไม่ต้องออกมา
ของไม่อยู่
ไข่มุกอยากมีเพื่อนไงลูก
เจ้าของไม่อยู่
ฮะ
เจ้าของไม่อยู่
ลุงดินไม่อยู่ไปเอาสับปะรดกับพ่อไง ฮะฮะอะอะอะ
มีคนดูมาจากไหน
อยากมีเพื่อนเล่น จับน้องเบาๆลูก จับน้องเบาๆจับน้องเบาๆ มาออกมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
ดูมุกดาทำอะไรเอ้ยแผ่นไอ อบ อืมอืม อืม เออ มีเตะมีเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นกับไข่มุก
โอ้เล่นกับไข่มุกดีกว่าดู น้องซันไปเล่นกับไข่มุกโอปอก็เล่นคนเดียวต่อเห็นดิ โอปอเล่นคนเดียวต่อ เออเออ ปอเอ้ย คือหาวแท้ลูกมันนี่ฮะ เละหมดเลยอาหารแม่ หนูเหยียบจนเละเลย นะคะแม่เพลินกวนมากเลยค่ะตัวกลมบล็อกเลย ครอบครัวตัวกลมนะคะ โอปอ โอปอเขาก็เล่นคนเดียวเขานะคะ เล่นอาหารแม่แบบเละหมดเลย
โอ้กระเด็น
จะเล่นเลยเหรอ ดูเล่นคนเดียวสิดูโอปอเล่นคนเดียว
แม่ดีเว้ย
มาหาพี่จันมาหาพี่ซัน พี่ซันเล่นกับหนูหน่อย
กูมาเล่นกับมึงง่ายหรอ
พูดกับน้องเพราะๆสิลูก ไม่เล่นกับน้องโอปอใช่ไหม
เปิดเปิด
โอพี่ซันเล่นกับน้องหน่อยเล่นกับหนูหน่อย
อันนั้นตัวใช้กิ้งโอโปด
มูเหม็น โอปอบอกเหม็นแยะแยะเหม็นเหม็นตดพี่ซัน เห็นตดพี่ซันไม่ได้พี่ซันแล้ว โอ้
แม่บอก
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้ก็แม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
จบคลิปแล้วเหรอ
ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะจบคลิปลูกจบคลิปให้แม่หน่อย
จบคลิปแล้วเหรอ จบเร็วๆ
โอ้ยจบเร็วๆเถอะฝาก อะไรลูก จบทุกคน
ฝาก กด
โอ้
ปอ
ฮะ
กดออกปอ
กดโอปอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นู่นไปเล่นฝั่งนู้นแล้วค่ะน้องซัน ไม่อยากจบคลิปนะคะน้องซัน พาโอปอวิ่งเล่นแล้ว ไม่เอาซันวิ่งมาทางนี้มาทางนี้ ซันมาทางนี้ น้องช้างตกใจ เพิ่มพูนตกใจ
แซ
แหมไพลิน
ตัวใหญ่เป็นไรอ่ะ
มาไม่วิ่งทางนู้นมาวิ่งทางนี้นี่เจ้าของเขาไม่อยู่
ตัวใหญ่เป็นไรอ่ะ
ตกใจไงลูกเขาร้องเขาเลยตกใจ เขากลัวไง คือเพิ่มพูนเขาร้องไง เขาตกใจซันแน่เลยเพิ่มพูนตกใจน้องซันแน่เลย
ก็จะถูกลูกตัวเอง
ไพลินมาหันมา
มันรู้จักกันไหมอ่ะ
หันมาหันมา ก็รู้จักกันอยู่ จะดูไพลินกลางหูใส่เขาดูดิ หันมาเลย
โอ้ไพลินไม่มียากินแล้ว